ตอนนี้นำรถมาตรวจสภาพนะครับ ที่ ตลอหมอชิดนะครับ กำลังดูว่าระบบเบรก โอเคไหม
เบรกหลังไม่ดีนะ เอาไม่อยู่ข้าว หลังซ้าย
ข้าวข้ามหนวกว่าไง
หลังซ้าย เนี่ย
ข้าวเท่าไหร่พี่
เนี่ยพี่ไปดู ข้างขวาพันเจ็ดเนี่ย ซ้ายเจ็ดร้อย ต่างกันเยอะ
ข้างขวาพันเจ็ด
เนี่ยพี่ดูหน่อยนะ ซ้ายหลังซ้ายนี่หลังซ้าย
หลังซ้าย
ได้
คือมันห่างกันเป็นเป็นพันเลยใช่ไหม
ใช่เนี่ยพี่ดู เนี่ย
อ๋อข้างข้างตัวเลขตัวเลขสูงคือปกติใช่ไหม
ตัวเลข ใช่
อันนี้ตัวเลขน้อย
ครับ
ข้างหลังซ้าย
แรงเบรก
น่าจะพวกพวกกล้ามกล้ามเบรกป่ะ
ต้องดูพี่ต้องต้องเปิดดู
อ๋อต้องต้องดูอ๋อครับ
รั่วเปล่า ไม่น่ารั่วหรือว่าน่าจะ
ครับ
หลังซ้าย
หลังซ้ายเบรกไม่ค่อยอยู่ใช่ไหม
ไม่อยู่เลยพี่
อ๋อไม่อยู่เลย
นิดเดียวพี่ตรวจร้านอื่นไหมยัง
ต้อง ยังยังจะต้องกลับไปเข้าอู่แล้ว ส่วนร้านเดียวก็พอแล้ว ต้องถอดผ้าเบรกดูนะครับว่า เป็นไรหรือเปล่า